ขอขอบคุณองค์พระบิดาเจ้าสรรเสริญองค์พระบิดา สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังน้ำดำรงชีวิตขอให้พระวจนะในวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดสำแดงความเป็นจริงการอัศจรรย์จงบังเกิดขึ้นในชีวิตของท่านผู้ฟังทั้งหลายด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะข้าพเจ้าจะอ่านในบทพระคำลูกาบทที่สิบสองข้อเจ็ดถึงผมของพวกท่านก็ทรงนับไว้แล้วทุกเส้นอย่ากลัวเลยท่านก็มีค่ามากกว่านกกระจาบหลายตัวพระคำจรบทที่หนึ่งข้อสิบสองแต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้นพระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้าพระคำโรมบทที่สิบข้อสิบสามเพราะว่าผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอดพระองค์ทรงอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องเราทั้งหลายจงตระหนักถึงว่าพระองค์ทรงอยู่กับคุณผู้ฟังคอยช่วยเหลือเราคอยปกป้องและทำการรักษาเยียวยาขอให้พี่น้องจงชื่นชมยินดีอันเกิดการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงมอบให้กับเราพระองค์ทรงรักเรามากและหวงแหนพระองค์ทรงรู้ถึงความคิดการกระทำในจิตใจและจิตวิญญาณพระองค์รู้แม้กระทั่งเส้นผมของเราพระองค์ทรงนับไว้จงเรียกพระนามและเปิดใจรับให้พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดด้วยการกระทำด้วยความเชื่อนี้พระองค์ทรงเป็นความรักแท้แห่งจิตวิญญาณของเราพี่น้องทั้งหลายจงแสวงหาพระเจ้าเถิดพระองค์ทรงรักเราด้วยความรักนิรันดร์ขอให้ท่านผู้ฟังจงได้รับพระพรและการทรงเจิมสติปัญญาความชื่นชมยินดีสันติสุขสุขภาพที่แข็งแรงการเงินความร่ำรวยหมดหนี้สินปราศจากโรคภัยต่างๆขอให้คำอธิษฐานนี้จงบังเกิดผลเป็นจริงให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายขอให้น้ำดำรงชีวิตนี้จงจุดประกายให้ท่านผู้ฟังได้ปฏิบัติในชีวิตแต่ละวันนะคะขอบคุณมากค่ะที่ได้มาฟังร่วมใจกันนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกสิ่งทุกอย่างให้กับท่านผู้ฟังนะคะ Yes Amen Hallelujah.